สวัสดีครับ สวัสดีครับมิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับผมวันนี้เรามา คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแดดร่มลมตกโอ้ยจะ6 โมงละ5 โมงกว่าก็มาคุยกันสักพักหนึ่ง เรื่องของพระเครื่องว่าเอ๊ะ ทำไมเรายังแยกพระแท้พระเกไม่ออก ใช่ไหม ทำไม มันมีเหตุผลเดียวเลยคือ เราดูวิธีการผลิตไม่เป็น พอเราดูวิธีการผลิตไม่เป็นเนี่ย เราก็ไปจดจำเรื่องของพิมพ์ทรง เรื่องของความเก่าที่ หลายๆคนเขาบอกมานะว่าพระแท้เนี่ยนะจะต้องเก่าขนาดนี้นะ แต่ความเป็นจริงแล้วมาตรฐานความเก่าเนี่ย มันจะต้องมีตัวเทียบวัดเหมือนกันใช่ไหมเหมือนกระทั่ง ไอ้เรื่องกระบวนการผลิตนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้ เนี่ย เราหยิบ พระมาองค์หนึ่งปุ๊บ เพื่อนๆมันจะแท้หรือมันจะเก๊มันอยู่ที่ว่าเราดูออกไหมว่ากระบวนการผลิตของพระองค์นี้ เขาผลิตแบบไหนเห็นไหม หนึ่งเลยนะ เราต้องเลือกพระที่ไม่มีขอบกรอบกระจกเพราะว่าพระที่ผลิตดั้งเดิมเนี่ยต้นฉบับเขาเลยจะไม่มีการถอดใช่ไหม แล้วสองถ้าคุณอยากจะได้พระเนื้อใบลานเก่าๆแบบเนี้ยเห็นไหม เดี๋ยวไปดูกัน คือวันนี้เนี่ยเจอหนังสือ เกี่ยวกับ เจ้าคุณนอเข้ามานะครับแล้วก็ไปอ่านประวัติเดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้หรือว่าคืนนี้เนี่ยว่างๆแล้วจะมาอ่านประวัติของเจ้าคุณนอให้ฟัง เนี่ยในอดีตเนี่ยหนังสือพระ ปี 2540 เนี่ยเขาจะมีเรื่องประวัติของพระ นะแล้วก็เรื่องของการสร้างอย่างเนี้ย พระสมเด็จหลวงปู่โต๊ะ ใช่ไหม เนี่ยปี 13ว่าเป็นยังไงเราจะได้ความรู้จากตรงนี้มาแต่ทีนี้ เพื่อนๆหยิบอย่างนี้มาปุ๊บ นี่ เรารู้ใช่ไหมว่าเนี่ย เหรียญแท้ ใช่ไหม หยิบนี้มา เพื่อนๆรู้ไหมว่าเหรียญเนี่ยแท้หรือไม่แท้ นะแล้วอายุประมาณกี่ปีถ้าเทียบกันแบบเนี้ย เห็นไหม ดูสองอันนะอันเนี้ย เก่าหรือสกปรก หรือว่าทั้งเก่าทั้งสกปรก อันเนี้ย นะอันนี้มัน ไม่สกปรกมันใหม่ใช่ไหมเห็นไหม อันเนี้ย100 กว่าปี เชื่อไหมเพื่อนๆเชื่อไหมว่าเหรียญเนี้ยผลิตมา100 กว่าปี เห็นไหม แล้วพอมาเจอ เหรียญเนี้ย เหรียญเนี้ยเพิ่งสร้างมาเมื่อ2 ปีที่แล้วอ่ะปี65เห็นไหม เราดูความเก่าแบบเนี้ยเราแยกออกใช่ไหม ถ้ามาดูกับแบบเนี้ย เอ้ยมันคนละเนื้อแต่ อะไรเก่ากว่ากัน นี่เรามีตัวเทียบเนี่ยเห็นไหมอย่างเนี้ย นี่คือตัวเทียบที่ ทำให้เรารู้อะ ว่า 2562 นะครับ2562 ตัวเทียบครับแบบเนี้ย แต่พอมาเป็นแบบนี้เราไม่รู้อะว่าปีอะไรผลิตใช่ไหม เห็นนะ มันไม่มีบอกอะว่าวันเดือนปีที่ผลิตเท่าไหร่แถมยังอยู่ในซองพลาสติกอย่างเงี้ย แต่ที่รู้ก็คือว่าเนี่ยผลิตปี 2565 เนี่ย 62 แต่พอมาเนี่ยเห็นนะ เฮ้ย ไอเนี่ย มันเป็นอะไรเนี่ยสนิมใช่ไหม แต่ความที่ เขาเป็นของเก่าอะมีคราบอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าคุณมีเหรียญแบบนี้เนี่ยไว้ศึกษาเปรียบเทียบคุณจะเข้าใจ นะเห็นไหมว่านี่คือ การตัด แบบอะไรนะกระบอกใช่ไหมขอบกระบอก เหรียญขอบกระบอกเนี่ยขอบเขาจะตรงอะไรอย่างเงี้ย ตรงใช่ไหมขอบเขาจะเป็นแบบเนี้ย แล้วโลหะเนื้อเงินเนี่ย เห็นไหม อันนี้ รอสอเท่าไหร่จอสอเท่าไหร่ไม่มีละมันหายไปมันเลือนไปละแต่เรารู้ว่าเนี่ยเก่าเป็น100 ปี พอมาเจอ แบบนี้ เนี่ย แบบนี้เราไม่รู้ว่าแท้หรือเก๊ใช่ไหม เพื่อนหยิบมาดูข้างเนี่ย เพื่อนหยิบดูข้างเนี่ย เพื่อนว่า กระบวนการผลิตขอบข้างแบบนี้เนี่ย นะขอบข้างแบบนี้เนี่ย มันเป็นกระบวนการผลิตแบบยุคไหน เราลองมาดูนะ เราพิจารณาดูนะ ว่า ขอบข้างเนี่ยมันเป็นแบบไหน พอเรารู้ว่าขอบข้างเป็นแบบไหน เพราะเรามีแบบนี้ใช่ไหม เนี่ย เทคนิคการผลิตเนี่ยมัน อยู่คล้ายๆกันเหมือนกันใช่ไหม แล้วเพื่อนก็ไปเอาของใหม่เนี่ย ของใหม่การผลิตเนี่ยเขามีการตัดขอบ ใช่ไหม มีลักษณะของใช้เครื่องจักรตัดเข้าไปขอบมันก็เลยกลายเป็น ลักษณะคล้ายๆกับบาร์โค้ดแบบนี้ใช่ไหม แต่ เหรียญ กลมนะเหรียญกลม เส้นต่อยันนะเส้นต่อยัน นะครับท่านเห็นไหมว่าเส้นลักษณะของเส้นต่อยันมันม้วนมุดกันมาใช่ไหม มันเป็นบล็อกแกะสดหรือเปล่า ดูลูกตาดูพื้นผิว เหรียญไม่มีความเรียบตึงมีความยุบย่นหดตัว แล้ว ตำหนิ เนี่ยพวกนี้ดูไม่ได้เลยแต่เราดูพิจารณาว่า เหรียญเนี่ยมันเกิดจากการแกะสดหรือเปล่าเห็นไหม ตัวแกะสดเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันเกิดมิติความนูนต่ำนูนสูงการสอดนะของตัว อักขระเนี่ย นะกายทับกายทับกันใช่ไหม เนี่ยทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยดูการเขียนตัวยัน มันจะมีการพาดเห็นไหม มีเส้นพาดผ่านพาดผ่านวนกันไป นะ การเขียนยันเขาก็เนี่ยนะคล้ายๆตัวรอเรือสองตัวใช่ไหม ตัวรอเรือตัวแรกปุ๊บแล้วช่างเขาก็แกะ ไอตัวกลางอีกตัวหนึ่งพาดขึ้นมาทับไอตัวรอเรือตัวที่สองเนี่ยตัวอะ เห็นไหม เนี่ยอันเนี้ยเรารู้ว่าเป็นบล็อกแกะสดแล้วทีนี้ เราว่า ไอกระบวนการผลิตแบบที่เป็น ข้างขอบ กระบอกอย่างเงี้ยนะ ข้างขอบกระบอกอย่างเงี้ยมันผลิตในปีอะไร ใช่ไหม แล้วเขาผลิตกันถึงปีไหนแล้วเขาถึงจะมาเปลี่ยนมาเป็น ขอบตัดแบบนี้ นะ เห็นไหมอย่างเนี้ย ระหว่างขอบตัดนะที่เป็นตัวลักษณะบาร์โค้ดกับ ขอบกระบอกแบบนี้ถ้าเพื่อนๆเจอเพื่อนๆอยากได้แบบไหน เห็นไหมเห็นไหมว่า ลักษณะของการแกะสดเนี่ย นะ ไอตัวหนังสือเนี่ยมันไม่ใช่การแกะสดนะเพื่อนๆ ตัวหนังสือนี้เป็นลักษณะของ CNC แต่ตัวองค์พระเนี่ยนะตัวองค์พระเนี่ยเป็นการแกะสดนะครับเนี่ยลักษณะของพระนี่แกะสด นะเพื่อนดูนะตัวยันเนี่ย ตรงนี้เป็น CNC นะครับ ก็มีการ ก่ายทับอยู่แต่ว่ามันไม่ใช่การแกะสดไง แต่ว่าเพื่อนๆต้องดูว่า นี่คือการผลิตยุคใหม่อะเพราะว่า นี่คือลักษณะของพระที่สร้างในปี 2565 นะครับ 65 นะ มีลักษณะแบบนี้ สำคัญอย่างหนึ่งคืออะไร หูเจาะเนี่ยนะเป็นหูตันละ ทำไมเขาถึงเป็นหูตันละ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เรารู้ว่านี่เป็นของใหม่ ยุคหลัง 2540 นะครับ ลักษณะของเหรียญที่ไม่มีหูเจาะแบบนี้ มันจะเริ่มมีผลิตมาหลัง 2545 ลงมาโดยประมาณนะครับ พระหลวงพ่ออุ่นอะไรเนี่ยผมก็เห็นว่าไม่มีหูเจาะแบบนี้เหมือนกัน นะครับ นี่ แล้วร่องรอยของ นะ และเทียบกับเนี่ย เหรียญที่ผลิตจากบล็อกลงกระสาบนะครับ ความจริงแล้วเหรียญเนี่ย แรกเริ่มเลยนะ ผลิตที่ประเทศอังกฤษนะแล้วก็นำเข้ามาเมืองไทยแล้วต่อมาช่างของเมืองไทยเนี่ยก็ได้ฝึกในการสร้างแม่พิมพ์แล้วก็ผลิตเองนะครับ แต่เหรียญยุคแรกเลยที่เป็นจปร.แล้วก็เป็น พระสยามเทวาธิราชเนี่ยนะจะเป็นเหรียญที่นำเข้ามาจากประเทศอังกฤษก่อนนะครับฮะ โอเคผ่านไปทีนี้เรามาถึงเรื่องของเนี่ย หยิบมาปุ๊บ แท้ไม่แท้ดูกระบวนการผลิตนะครับกระบวนการผลิตของเขาเนี่ยมันจะบอก ลักษณะนี้ผมเคยบอกเพื่อนๆแล้วใช่ไหมว่าไอ้ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเป็นพระคล้ายๆกับอินโดจีน2485นะ เป็นพระลักษณะของการ เทหยอดนะครับปั้นทำให้เหลวแล้วหยอด แล้วก็มีการมาตัดแต่งขอบนะครับ เห็นไหม มีร่องรอยของ เลื่อยนะฟันเลื่อยนะครับ เนี่ย เนื้อเนี่ยวิธีเทหยอดก็เหมือนกับการทำขนมครกนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูว่าเนื้อหาของ พระปิลันที่เป็นเนื้อผงใบลานกับพระองค์นี้เนี่ย เราสามารถเอาไปใช้เป็น เทียบองค์ครูได้เลย นะครับนะ เห็นไหม นี่คือลักษณะของ เนื้อผงใบลานที่มีอายุไม่น้อยกว่า80 ปี นะครับนี่ มีจานด้วย แต่ไม่รู้ที่ไม่รู้ที่เราไม่รู้ แล้วพอมาดู แบบเนี้ย เพื่อนๆว่าแท้หรือเก๋ เนี่ย โอ้โห เห็นไหม เนี่ยพระเก๊ พระโรงงานนะครับเนี่ยพระเก๊ นะเนื่องจากหนึ่งน้ำหนักก็ไม่ได้เพราะว่าเป็น อะไรนะ ปูนปัตเตอร์นะครับแต่เห็นไหมว่า มีการถอดพิมพ์ล้อพิมพ์แล้วก็ คือถ้าเราดูด้วยรูปถ่ายอ่ะอย่างเพื่อนๆบางคนเขาส่งรูปถ่ายมาถามอย่างเงี้ย แท้ไหม อยากจะขาย ทำไมเราถึงต้องมาส่องดูอ่ะเพื่อน ใช่ไหมเราส่องดูเพราะว่า เราอยากเห็นของจริงมากกว่าเห็นของจริงแล้วเรารู้เลยนะว่าอย่างเนี้ยมันไม่แท้นะ เขี่ยทิ้งเอามาเจอแบบนี้อีกอันนี้เนี่ยที่เมื่อก่อนเขาบอกว่าเป็นพระสมเด็จเนื้อโกเด นะครับพอเราดูกระบวนการผลิต เห็นไหมกระบวนการผลิตเส้นซุ้มเนี่ย ตั้งฉากหนา แบบ เห็นไหม แล้วเนื้อหามันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อ่ะ มาอย่างนี้ อย่างนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเห็นพระลักษณะนี้อยู่ตาม ตลาดนัดที่ขายพระเก๋นะ เพื่อนๆจะเข้าใจนะครับว่าแท้กับไม่แท้เนี่ยมันเป็นยังไงนะเห็นไหมว่า หนึ่งเลยกระบวนการผลิตน่ะ เห็นไหม ผนังเนี่ยพื้นผนังหลังองค์พระเนี่ยมันเรียบตึง ใช่ไหมพื้นผนังหลังเรียบตึงอย่างเนี้ย เพื่อนๆเข้าใจไหมว่าไอกระบวนการผลิตที่ใช้เครื่องจักรในการช่วยกดพระเนี่ย มันทำให้เกิดพื้นผิวแบบนี้เห็นไหม เนี่ยนี่เราพูดถึงว่าเครื่องจักรที่เอามาใช้ในการผลิตแล้วมันจะทำให้ซอกแขนพระเนี่ยลึกเห็นไหม เห็นไหม เนี่ย ถ้าบอกว่าเป็นพระที่ทันสมเด็จโตมันไม่ทันนะครับ เพราะว่ากระบวนการผลิตเนี่ยเป็นกระบวนการผลิตแบบยุคใหม่ นะครับ เนี่ยนี่เป็นพระแบบกระบวนการผลิตยุคใหม่ ดังนั้น เราเขี่ยทิ้งได้ไหมเราคัดออกได้ไหมแล้วทีนี้ค่อยไปหาว่าเป็นของที่ไหนยังไงได้หรือว่า สูตรเนื้อ เนี่ยต้องเอาวัดระฆัง95มาเทียบ เพื่อนๆถึงจะเข้าใจว่า มันใกล้เคียงกันหรือเปล่าใช่ไหม เพราะว่าพระรูปทรงเนี้ยเป็นรูปทรงของวัดระฆังนะครับ ก่อน 2,500 นะครับ ทรงเนี้ย วัดระฆังเขาทำใช่ไหมครับส่วนจะมีอะไรนะพิมพ์เจดีย์พิมพ์ฐานแซมพิมพ์ปกโพพิมพ์เกศบัวตูมอะไรมันเป็นเรื่องย่อยมันไม่ใช่เรื่องหลักเรื่องหลักๆคือกระบวนการผลิต ก่อนที่พระมันจะ ออกมาเนี่ย เราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าแม่พิมพ์หน้าตาเป็นยังไงเราไม่รู้หรอกว่า ใครเป็นคนกดหรือว่าใครเป็นคนแกะแม่พิมพ์ แต่เราสามารถจะเข้าใจได้ว่ากระบวนการผลิตพระแบบนี้เนี่ย มันไม่ได้ใช้เครื่องมือที่เป็น เครื่องไม้เครื่องมือแบบธรรมชาตินะ ใช่ไหมถ้ามีคนบอกว่าสมเด็จโตเนี่ยท่านแกะแม่พิมพ์มาจาก ไม้ใช่ไหมหินสบู่เลือดหรืออะไรหรือ อะไรก็แล้วแต่ นะ แล้วเพื่อนๆดูนะ ว่าพื้นผิวของพระอย่างเงี้ยนะ นี่คือจุดสังเกตนะ ถ้ามันเรียบตึงเป็นกระดาษ A4 แบบนี้เนี่ย เพื่อนๆคิดว่ามันเกิดจากกระบวนการผลิตแบบไหน เห็นไหมนี่คือส่วนที่จะทำให้เพื่อนๆทำความเข้าใจนะเพราะ ถ้า แม่พิมพ์ที่สร้างจากไอหินอ่อนหรือว่าหินสบู่หินลับมีดหรือ ไม้แกะใช่ไหมหรืออะไรเนี่ยมันจะไม่เกิด พื้นผิวเรียบแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นจุดสังเกตง่ายๆแต่ทีนี้ พอมาเจอแบบนี้ นี่เป็นพระเนื้อผงนะครับตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าเป็น ผมคิดว่าเป็นหลวงปู่ดูนะครับ นี่ผงล้วนเลยนะน้ำหนักเบาผงล้วนเลยแต่ความเก่าเนี่ย ความเก่านี้ มันก่อน 2,500 นะความเก่าเนี่ยมันก่อน 2,500 นะครับ นี่คือลักษณะของ พระที่ถอดมาจากพระกุโบราณ นะครับ นะแต่เป็นพระแท้ ที่ผมบอกกันว่าธรรมชาติของพระแท้เนี่ย เขาจะรัดรูปสมส่วนไม่มีขอบกรอบกระจกนะเห็นไหมเพื่อนๆดูสิ ว่า ไอ้พระโบราณที่เขาทำกันมาเนี่ยนะทำไมมันถึงไม่มีขอบเกิน มีปีกย้อยปีกย้วยอ่ะ เห็นไหม แล้วก็ดูกระบวนการผลิตแบบนี้เนี่ยเห็นไหมกระบวนการผลิตแบบนี้เนี่ยเป็นกระบวนการผลิต ก่อนปี 2500 อ่ะ พอเราเข้าใจกระบวนการผลิตเราจะรู้ว่า พระแบบนี้เนี่ยไม่เก๋นะเพื่อน ใช่ไหมแต่เราไม่รู้ที่เท่านั้นเอง ใช่ไหมพอเราไม่รู้ที่เนี่ย มันก็มีอยู่2อย่าง หนึ่งก็คือเก็บเอาไว้ศึกษานะ สองก็คือ ขายทิ้งไปนะ แต่สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆเข้าใจนะก็คือว่า กระบวนการผลิตแบบนี้ เพื่อนๆไปดูเลยนะพระขุนแผนบ้านกลางเนี่ยเขาจะไม่มีปีกย้อยปีกย้วยเนื้อเกินขึ้นมานะครับเพราะว่าอะไรเพราะไม่ได้ถอด แต่พระรุ่นใหม่อะที่ไปเอา ของเก่าเนี่ยมาถอดเนี่ยมันจะมีปีกขึ้นมา ใช่ไหม การที่มีปีกเกินขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นพระถอด ใช่ไหม เนี่ย แล้ว เนี่ยลักษณะแบบนี้เนี่ยเห็นนะ ถ้าบอกว่าเป็น เกศชัยโย เกศชัยโยแปลกนะทำไมเกศชัยโยถึงมีกรอบขอบกระจกแบบนี้ ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นวัดระฆังไม่มีกรอบขอบกระจกแบบนี้ ใช่ไหมแล้วขอบกรอบกระจกเนี่ยเพื่อนดูดิ มันมีตั้งกี่ชั้นน่ะ นะ1ชั้น2ชั้น3ชั้นเนี่ย นะ เพื่อนดูนะ เนี่ย อันนี้ชั้นที่1แล้วเนี่ยมีชั้นที่2แล้วเนี่ยเป็นชั้นที่3ไปไปมามาพระองค์นี้เนี่ยถอดมา3ชั้นละ ใช่ไหม คือ การถอดเนี่ย มันทำให้เรารู้ว่า ไม่ใช่พระดั้งเดิมแล้วพอมาดูกระบวนการผลิตเนี่ยเห็นไหมดูกระบวนการผลิตแบบนี้มันไม่ใช่กระบวนการผลิตก่อนปี 2500 เราก็แยกออกได้ใช่ไหม แล้วทีนี้ แบบนี้เนี่ย หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วใช่ไหมพิมพ์นี้ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเนี่ย อันนี้เป็นเนื้อดินผสมผง นะครับเนื้อดินผสมผง เขาจะมีขมิ้นด้วยนะครับ และเนื้อดินแบบนี้เนี่ยมันดินที่ไหนดินนครปฐมนี่แหละใช่ไหมครับเนี่ย หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เนี่ยจะเป็นรัศมีใหญ่นะคือเขาจะมีองค์เล็ก มีทรงองค์เล็ก กว่านี้นะ เป็น ชลูดแต่เนี่ยออกเป็นต้อ เห็นไหมเพื่อนๆดูนะกระบวนการผลิตเห็นไหมว่ากระบวนการผลิต แม่พิมพ์อ่ะ กระบวนการผลิตก่อน 2,500 อ่ะ ใช่ไหมหรือว่า 2,500 ไม่เกิน 2,510 เห็นไหม มันจะไม่มีเนื้อปิ้นอ่ะ นะถ้าเราดูเราเข้าใจว่ากระบวนการผลิต ของพระในแต่ละยุคเนี่ย มาให้ดูว่า เนี่ย ชนะสงครามอย่างเงี้ย เห็นไหมชนะสงครามซึ่งเป็นต้นแบบของพระปิลันใช่ไหม อันเนี้ยเป็นเนื้อ อะไรเนี่ย เนื้อดิน นะเนี่ยเป็นเนื้อดิน เนื้อดินผสมใบลานเหมือนกัน นะ เส้นสายเนี่ยเขาบอกว่า เป็นพระที่ช่างหลวงออกแบบได้วิจิตรสวยงามนะในโอกาสที่ ชนะศึกพม่านะครับสร้างบรรจุในเจดีย์ ของวัดชนะสงครามนะครับ ตรงถนนข้าวสารเนี่ย นะเพื่อนๆดูเส้นสายลายเส้นของเขาเนี่ยนะมันจะพิ้วไหว นะการออกแบบแล้วเขาวางภาพวางองค์ประกอบของศิลปะใช่ไหม บัวอยู่ข้างบนอะไรเนี่ยมันคือสัดส่วนเนี่ย สัดส่วนบังคับพิมพ์นะการจัดวางองค์ประกอบศิลป์เนี่ยมันสวยงามนะช่างที่ออกแบบเนี่ยมีความรู้ความชำนาญนะครับไม่เหมือนกับพระแบบที่เราไม่รู้เรื่องอ่ะเนี่ยอย่างเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่อบ้วยวัดมะนาวหรือเปล่านะครับแต่ว่านี่มันเป็นเนื้อแดง นะครับเนื้อแดง หล่อโบราณ เนื้อหาความเก่ามันก็ใช้ได้นะ ธรรมชาติของพระเนื้อออกแบบทองแดงเถื่อน นะครับเนี่ยการหล่อโบราณแบบนี้ มีการตัดช่อ แล้วแต่งตะไบ เราก็ดูว่ากระบวนการผลิตแบบนี้พระแบบนี้สร้างก่อนหรือหลังปี 2500 ใช่ไหม แล้วก็ไปไล่ดูความเก่าที่หลังใช่ไหม เนี่ย นี่แล้ว องค์นี้ บางขุนพรหมกุเก่าใช่ไหมกุเก่าพิมพ์เส้นได้ เนี่ย มัน สวยงามคลาสสิกมากเลย ดูง่าย นะครับ อ๋อ กระบวนการผลิตแบบนี้ มันกระบวนการผลิตก่อนหรือหลังปี 2500 เอาแค่นี้ นะเพื่อนๆเพื่อนๆจะคัดแยกจะดูพระได้ง่ายที่สุดก็คือว่าแยกการผลิตก่อนหรือหลัง 2500 เพราะว่าพระที่สร้างก่อนปี 2500 มันไม่มีเก๊นะครับ เหตุผลของการทำพระเก๊มันเก๊เพื่ออะไรเพื่อนๆต้องหา คำอธิบายตรงนี้ให้ได้นะครับนะแล้วทีนี้คือพระแท้มันมีเยอะ แต่พระแท้ไม่รู้ที่เนี่ย มันมีเยอะกว่านะแล้วการสร้างพระล้อพิมพ์อย่างเงี้ยเห็นไหมว่าเนี่ย เราก็รู้ว่าพิมพ์ทรงอย่างนี้มาเป็นวัดระฆังนะแต่ไปออกที่บางขุนพรหมเราก็ไปเรียกว่าสมเด็จบางขุนพรหม มาเป็นแบบเนี้ย เอาไปถอดพิมพ์สร้างเป็นแบบนี้มา เราก็เรียกว่าสมเด็จวัดระฆังใช่ไหมถึงว่าจะเป็นพระที่ไม่แท้แต่ ดูไม่เป็นก็ ไม่รู้ใช่ไหม เนี่ยถอดพิมพ์มาเนี่ยมันทำได้นะเห็นไหมถอดพิมพ์มาไม่ให้มีกรอบ แต่กระบวนการผลิตมันไม่ใช่เนื้อมันไม่ใช่ไง เห็นไหม ที่เราบอกว่า ต้องจำพิมพ์นะครับต้องจำพิมพ์อ่ะมันเป็นเรื่องหลอกลวงไง แต่ถ้าเรารู้ว่ากระบวนการผลิตเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า เส้นซุ้มอ่ะ นะลักษณะเส้นซุ้มที่มันแบบนี้เนี่ยมันเป็นกระบวนการผลิตแบบไหนนะที่มันทำให้เส้นซุ้มมัน ตั้งชันอย่างเงี้ยแล้วพระเนี่ยโอ้โหมันเนาะตั้งฉากเนี่ยผนังเนี่ย นะ ผนังมันเรียบตึงอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆดูดิ ผนังเรียบตึงเหมือนพื้นกระดาษ A4 อย่างเงี้ย เนี่ย มันเกิดจากแม่พิมพ์แบบไหนอ่ะ ถ้าเทียบกันนะ เนี่ย แล้วพื้นผนังของบางขุนพรหมอย่างเงี้ย มันไม่ได้เรียบนะมันเป็นลอนๆนะสูงต่ำนะและที่สำคัญนะ เห็นนะ หนาข้างบางข้างนะครับกระบวนการผลิตแม่พิมพ์เขาว่าหนาข้างบางข้าง นะ ไม่ยาก ที่มันยากคือไม่เคยเห็นพอไม่เคยเห็นก็เลย เชื่อ เนี่ยเนื้อโกเดเนี่ย หลายๆคนก็ยังเชื่อว่าเป็นพระของสมเด็จโตแต่ ส่วนตัวผมนะกระบวนการผลิตมันเป็นกระบวนการผลิตยุคใหม่อะนะครับมันมีความสวยงามจริง เส้นซุ้ม มันตั้งฉากมันลึกอ่ะ นะ แล้วถ้าเรายังไม่รู้ใช่ไหมเราก็หาข้อมูลเพิ่มเติมค่อยๆศึกษาค่อยๆเก็บรายละเอียด แต่อย่าไปเหมาว่าพระของคนนู้นคนนี้เก๊ถ้าอย่างนี้เนี่ยมันเก๊มันคือเก๊จริงๆเพราะว่าเป็นพระที่ถอดแบบมาเนื้อหาสูตรการสร้างมันไม่เหมือนกันนะครับ โอเคแล้วเนี่ย ผมจะนี่ จริงๆอ่ะอยากจะเล่าประวัติเรื่องของหลวง เจ้าคุณนอให้เพื่อนๆได้ฟังเพราะว่า ผมอ่านประวัติแล้ว ผม ไม่อะไรอ่ะ <laughs> ไม่ได้มานั่งไลฟ์เลยเมื่อวานเนี่ยนะครับเพราะว่านั่งอ่านประวัติของท่านแล้วก็มานั่งดูพระเครื่องของท่านที่เรามีเนี่ย ไปไปมามาเนี่ยผมมีพระ ชุดไตรภาคีของท่านอยู่เดี๋ยวค่อยเอามาแบ่งให้เพื่อนๆเนาะองค์ละ ไม่กี่บาทหรอก นะองค์ละพัน นะเนี่ยอ่านประวัติของท่านแล้วโอ้ท่านเป็น มหาดเล็กแล้วก็กว่าที่ท่านจะเหยียบเนี่ย มีอยู่ว่า ท่านเดินมาลงโบสถ์แล้วก็เหยียบงูเห่างูเห่ากัดท่านนะแต่ท่านก็ยังคงไปลงโบสถ์ตามปกติเนี่ยโดยที่ไม่ยินดียินร้ายต่อเขี้ยวอสรพิษแต่ละประการใดเนี่ยมันก็เป็น เรื่องอ่านที่แบบเฮ้ยทำให้เรารู้สึกเกิดปทาปสาทะใช่ไหมความศรัทธา นะครับโอเควันนี้ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวผมจะ เนาะเดี๋ยวผมจะ อัด คลิปเกี่ยวกับการ อ่านเนาะเรื่องประวัติของเจ้าคุณนอมาให้เพื่อนๆได้ฟังแล้วจะรู้สึกมีความศรัทธาเหมือนผมหรือเปล่าแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ